A B
โอ้โหโอ้โห
C D E F G
มันก็จะคึกเป็นพิเศษนะ ถ้าได้อ่านบนโต๊ะเลโก้ใช่ไหมต้า
H I K J L M O N
โหเลยทำไมเลโก้เยอะจังเลย
มาดิอ่ะ
สวัสดีครับ วันนี้ชีต้าจะมารีวิวโต๊ะเลโก้
โอ้โห ทำไมมันใหญ่จังเลยครับหน้าเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยโอ้โหดูซิมีอะไรบ้างเนี่ย
กระบองกระบอก
โอ้ยไหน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 เอาตัวออกมาอุ้ยใจอุ้ยไหนไหนเอาเอาขามาต่อก่อนสิเร็วเร็วเอาขามา
โอ้โห
ที่เอาไว้ใส่ดินสอ
อ๋อ
โอ้โห
ไหนอ่ะมาทีนี้ดูนะครับโต๊ะ แทนแทนแทน
ชีต้าพร้อมยังว้าว
นี่
อ้าวป๊าประกอบเก้าอี้ให้ชีตาก่อนครับ
เอาแต่อันนี้จะเก้าอี้
โอ้ใส่ง่ายมากเลย
แข็งแรงไหมป๊าป๊า
แข็งแรงอยู่
เอาเลโก้มาใส่เลยแม่
อ่าเดี๋ยว
ป๊าป๊ากำลังต่อเก้าอี้อีกตัวนะ เก้าอี้เขาบอกไว้ว่ารับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลเลย
แทมแทม แทมแทมแทมนี่ประกอบเสร็จแล้วนะครับเป็นไงล่ะโอ้โห
ว้าว
อันนี้นะครับมีที่ต่ออันใหญ่ด้วยอันนี้ที่ต่ออันเล็กนี่ไหนมันมีมันมีอะไรบ้างครับมันมีอะไรบ้าง
โอ้โห ถ้าเปิดช่องนี้สำหรับใส่อะไรครับชีตา
ใส่เลโก้
ใส่เลโก้แบบนี้นี่ใส่เลโก้ลงมาแบ้บนี้
โอ มีเลโก้อะไรอ่ะ
เลโก้อะไร
เลโก้ฮับจี
อุ้ยอันนี้ตัวอะไรนี่ใส่ได้พอดีเลยเห็นไหม นี่ แล้วตัวนี้ก็ เห็นไหม
โอ
นี้
อ่าไหนลองให้ชีตาวางดูสิ
่ อ่ะทีทีทีต้าวาง
ไหนต่อลงตรงข้างล่างนี้สิ
ไหนตั้งได้ไหม
โอ้
อุ้ย
ไหนอยู่ไหม โอเคไหม
ไอ้ตรงนี้ไอ้
อ๋อ มันอยู่ได้เลยนะเนี่ย
ไอ้ตรงนี้ ตรงนี้มันต่อไปได้
อันนี้เป็นมอไซค์ไงลูก โอ้โหเลยทำไมเลโก้เยอะจังเลย เลโก้ PUBG ของป๊าป๊าเหรอ
ใช่
อย่างนี้เรามาลองประกอบเลโก้เล่นกันเลยดีไหม กล่องข้างหลังเนี่ย
ไหนไหนนี่นี่เอาเอาไอ้เคไอ้เคไอ้เคมาประกอบซิไหนนะชีตาลองตั้งตัวนี้ซิไหนลองตั้งซิเนี่ยอ่ะ
ดีไหม
ตั้ง นี่เห็นไหม
อันนี้อันนี้มันโจร
โจรเหรอโจรในตัวอะไร
อ๋อโจร
ใน PUBG เหรอ
นะครับพี่
ไหนประกอบสิ
ชูย่า
กดลงไปลูก กดลงไปตรงเนี้ย
นี่มาแล้วครับเลโก้ป๊าป๊า
โอ้โห
อ่าเดี๋ยวประกอบให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวป๊าป๊าประกอบอีกตัวหนึ่ง นี่นะครับประกอบประกอบอีกตัวหนึ่ง
นี่
โอ้โห
นี่มาแล้วนะครับของป๊าป๊า เฮ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวป๊าช่วยประกอบดีกว่า
ของบ๊อบของป๊าป๊าสีทองของชีตาสีเขียว
อ๋อ
อืม
นี่ไอ้เคมาแล้วเห็นไหมนี่ดูป๊าป๊ามีอีกอันนึง
กดลงไปได้ไหมลูก กดลงไปตัวเล็กๆนี้ได้ไหม
ไอตัวไอไอตัวนี้มันกดไม่ได้
ชีตาไปเอากล่องดินสอชีตามาใส่ดินสอตรงนี้แล้ว ไปแล้ว
อ๋อรู้แล้วป๊าป๊ารู้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว
เอานี้สอดใส่ตรงนี้
ใส่เออ ไปไปหยิบมา
นี่อันนี้กระสอบทราย
โอ้โหใส่ตรงนี้เหรอ เทลงเลยเหรอ
ไหนโอ้โห
โอ้โห ว้าว อ่านหนังสือก็ที่โต๊ะเลโก้เลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
เอ ดับเบิลยู อยู่นี่ นี่อยู่ในตัวนี้ A A เอ ดับเบิลยู เอ็ม
เอ บี เอ็น
ใช่
โอ้โห
อ่า แล้วทีนี้ครับ มาสาธิตให้เพื่อนดูซิว่ามันเก็บยังไง นี่ อันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนได้ด้วยเนี่ยเดี๋ยวว่าป้าจะเปลี่ยนให้ดู ดูนะ คอยดูนะ คอยดูดีๆนะ นี่ ข้างในเป็นยังไงบ้าง นี่ ดูข้างในนะครับ นี่ แล้วเวลาเปลี่ยน เปลี่ยนไง ไหน ออกมาสิ นี่ อันนี้อันใหญ่นี่ เราเปลี่ยนได้ทั้งสองแบบเลยแล้วนี่ แล้วเวลาที่จะทำการบ้านทำไง เอามาเขียนใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เปิดนี้ได้ด้วย
อืม
ดู เปิดปุ๊บ หยิบดินสอสีมาได้เลย นี่ แล้วรูนี้เก็บของเล่นได้ด้วย นี่ ดูสิ เห็นไหม นี่ เก็บของเล่นได้ด้วยเห็นไหม
โอ้โหนี่มันโต๊ะสารพัดประโยชน์ประโยชน์ชัดๆเลย
โอ้โหนี่เก็บของเล่นได้ด้วย นี่ หรือว่าใครอยาก อยากจะเก็บลงตรงนี้ นี่นะครับ นี่นะครับ สมมติว่าเราเล่นปั๊บ แล้วเราอยาก อยากเก็บใช่ไหม เราก็พลิกมาเลย
โอ
อย่างนี้ เห็นไหม พลิกได้อย่างนี้มาเลย
้
แล้วมันก็จะเก็บลงทางนี้เลยนะครับ นี่ เห็นไหม เสร็จเลย ฟึบ แล้วก็ทำการบ้านได้เลย
ที่สำคัญอะไรรู้ไหม
นี่
ดูเก้าอี้สิป๊าป๊าก็นั่งได้ด้วยนะ
โอเคนะครับสำหรับวันนี้น้องชีตาห์พ่อสิงห์ก็ขอลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวนี่ก็คือโต๊ะเลโก้มหัศจรรย์นะ อัน อันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับ หนึ่งพัน
อ๋อ เก้าร้อยบาท
เก้าร้อย บาทนะครับ นี่โต๊ะเลโก้ชุดใหญ่ที่สุดใน ที่ขายกันนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้น้องชีตาพ่อสิงห์ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย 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 ยูทูบด้วย บ๊ายบาย
กดติดตามให้น้องชีตาด้วยนะ
อ่ะ บ๊ายบาย
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z.
โอ้โห เห็นไหมเนี่ย เป็นโต๊ะอ่านหนังสือได้ด้วยนะเนี่ย ใช่ไหมชีตา
A B
โอ้โหโอ้โห
C D E F G
มันก็จะคึกเป็นพิเศษนะ ถ้าได้อ่านบน โต๊ะเลโก้ใช่ไหมต้า
H I J K L M N O W E
อืม
Q R S
สุดยอด
T อูว่า
ชีตากำลังทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้มันเข้ม
อืมตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่
ระบายสี
ระบายสีเหรอระบายสีตัวอะไรอะ
กัปตัน
กัปตันอะไร
กัปตันอเมริกา
โอ้โห อันนี้เป็นที่เก็บสีของน้องชีตาเหรอเนี่ย โหโต๊ะเลโก้มันสารพัดประโยชน์จริงๆเลย อือหือ มันก็จะระบายสวยมากขึ้นใช่ไหมถ้าได้ระบายบนโต๊ะเลโก้ใช่ไหม ใช่ไหมชีตา อือหือตั้งใจสุดยอดเลย กดติดตาม
กดติดตาม
ให้น้องชีตาด้วยนะ
ให้น้องชีตาด้วยนะกดติดตาม ช่องชีตาครับบ๊ายบาย